สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวจักรตรีได้เป็นเมนูซาซิมินะครับ ซาซิมิหมึกสดครับผม นี่ครับ หมึกกล้วยตัวงามๆนะครับ สดๆนะครับนี่ ครับ ล้างโซดามาเรียบร้อยเด้อพี่น้องครับ มาลองกินเบิ่งครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ครับ เผ็ดเปรี้ยวนะครับ ตำเองครับผม ครับ ผักกับผักแกล้มก็เป็นผักหอมนะครับ บักแตง พริกลูกโดด มาแซ่บๆกันเลยครับ ลองเบิ่งครับผม หรือเชื่อเป็นหมึกช็อตเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ โอ้ย ครั้งแรกนะครับ ลองกินเบิ่งครับผม นี่ครับ เผ็ดๆเลยนะครับ หมึกช็อต โอ้ หวานพี่น้อง ใช้ได้นะครับ ตัดกับน้ำจิ้มเผ็ดๆนะครับ หมึกจะออกกรอบๆหวานๆครับผม นี่ครับ ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินสดเด้อพี่น้อง แนะนำเอาไปเฮ็ดเป็นสุกเป็นลวกกันเลยนะครับ นี่กินเพื่อความบันเทิงพี่น้อง มักไผมักมันครับผม แตก เป็นความชอบส่วนบุคคลพี่น้อง น้ำมันแกง แซ่บพี่น้อง ครับ บ่าวจักรตรีแนะนำเลยนะครับ เอาตัวสดๆนะครับ ล้างโซดานะครับ ทำความสะอาดอย่างดีเลยพี่น้อง ค่อยเอามากินนะครับ นี่ครับ ไปครับ ครับผมสำหรับเมนูมื้อนี้ก็เป็นซาซิมินะครับ ปลาหมึกสดพี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ก็แนะนำนะครับ สำหรับคนที่มักกินปลาหมึกสดนะครับ ก็กินได้พี่น้อง เอาไปล้างทำความสะอาดให้มันดีนะครับ คนที่บ่มักก็ไปลวกไปนึ่งได้นะครับ ไปย่างซะก่อนเด้อพี่น้อง เป็นเพื่อกินเพื่อความบันเทิงครับผม บ่ได้ดราม่าครับผม ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวตรีผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวตรีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ